ปลูกเยอะขนาดนี้ คือเรามีตลาดรองรับอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังปลูกส่งมาเลครับส่งมาเลโดยตรง สวัสดีครับผมฟอร์ดเจษฎากรนะครับวันนี้จะพามาดูสวนพริกช้างน้อยบ้านสวนอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับ ในเนื้อที่3ไร่จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับก็พริกจะเป็นพริกพันธุ์อัมพวาโกนะครับ ตัวนี้จะปลูกได้ 14-15 วันแล้วครับอีกประมาณ 4-5 วันก็จะได้ทำสาวแล้วครับนี่ เห็นไหมครับใบเริ่มเยอะแล้วครับ
อันนี้เราได้ใส่ปุ๋ยหรือฮอร์โมนอะไรเพิ่มเติมไหมครับเนี่ยตัวนี้
ใส่ประมาณ4วันครั้งครับ เป็นปุ๋ยสลับกับยา
ที่ไปที่มานะครับในการทำสวนพริกนี้ก็คือ เริ่มจากยังไงครับแล้วก็ เคยทำมากี่ปีแล้วครับ
เมื่อประมาณปีก่อนนะครับ ผมเคยเป็นลูกสวน รู้สึกว่ารายได้ดีนะครับ <laughs>
เห็นบอกว่าทำ3 ไร่เนาะช่วงนั้นขายเดือนแรก ได้ประมาณเท่าไหร่รายได้ลองบอกหน่อยได้ไหมครับ
3ไร่ใช่ไหมครับ3ไร่นี่ ได้ประมาณ200,000ครับ
โอ้โหรายได้ดีมากเลยในช่วงราคาก็50-60 บาทเนาะช่วงนั้น
ครับ
ครับก็จะเป็นพริกเขียว นะครับ เรามีเคล็ดลับยังไงบ้างครับในการดูแลรักษานะครับแล้วก็บำรุงให้ต้นโตถึงขนาดนี้ครับ
ก็จะเป็นการ หมั่นใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับ แล้วก็พยายามมีระเบียบวินัยใส่เป็นประจำ ก็คือตรงตาม ตารางที่ทีมหมอพริกให้มาครับ
ปลูกเยอะขนาดนี้ คือเรามีตลาดรองรับอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังปลูกส่งมาเลครับส่งมาเลโดยตรง ครับ
ก็เห็นว่าช่วงนี้ราคาดีมากนะตอนนี้ขึ้นราคาแบบ50 บาทเกือบ60 บาทแล้วเนาะ
ครับ
ที่ลงปลูกแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะ
ครับ
ก็ ประมาณกี่เดือนได้เก็บเกี่ยวครับ
จะอยู่ที่3เดือนครับ
ที่3 เดือนเนาะแล้วก็ในการเก็บเกี่ยวนี่ก็คือ เห็นบอกว่ามีเกรด A B C ด้วยเนาะ
ครับ
แล้วคิดว่าเราสามารถทำได้ถึงประมาณไหนครับสมมุติถ้าเป็นเกรด A นี่ครับของเราจะเก็บได้ประมาณไหน
ครับเกรด A นี่จะเป็น หลังจากปลูกไป3เดือนใช่ไหมครับ จะเก็บได้ประมาณ2เดือนครึ่งครับ หลังจากนั้นจะเป็นเกรด B ครับผมเกรด B จะเป็น3เดือนครึ่ง ก็จะรวมเป็น6เดือนแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เป็นเกรด C หรือว่าเก็บเป็นพริกแดงยาวๆไปเลยครับ ครับผม
ก็ต้องบอกก่อนว่าเก็บทุกๆ15 วันเนาะ
ครับ
ทุกๆ15 วัน ทุกๆ15 วันนี่ก็โอ้โห
ก็คือเดือนหนึ่งจะเก็บได้2งวด ครับผม
ก็ได้ยินข่าวว่าผลผลิตที่ได้เราตีไปเป็นค่าเฉลี่ยที่เราทำเห็นบอกว่า ตัน2ถึงตัน5เนาะ
ครับ
โอ้โหเยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับ ตัน2ถึงตัน5
ถ้าใครสนใจอยากเป็นลูกสวนผมหรือว่าอยากทำพริกส่งมาเล แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเค